สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมะปาง คุณครูเป็นนักศึกษาฝึกสอน วันนี้จะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ การทำการ์ดป๊อปอัพรูปรุ้งกันค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสีสัน แต่เราจะทำป๊อปอัพแบบไหนนั้นไปดูกันดีกว่าเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ กระดาษแข็งหนึ่งแผ่น กระดาษ เอ สี่ สองแผ่นค่ะ ดินสอ ไม้บรรทัด สีไม้ปากกาเมจิกสำหรับตกแต่งนะคะ กรรไกร กาวค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ พับครึ่งกระดาษแข็งก่อนเลยค่ะ พับเสร็จนะคะ เราก็มาทำตัวสายรุ้งกันเลย แรกเลยนะคะ เราจะต้องมาตีเส้นค่ะ แบ่งช่องเป็นทั้งหมดสี่ช่อง ฝั่งละเจ็ดนะคะ เมื่อตีเส้นเสร็จนะคะ ก็จะเป็นเหมือนของคุณครูเลยเห็นไหม จากนั้นเราก็มาระบายสีกันค่ะ ระบายสีเนี่ยเราก็จะต้องระบายให้เหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาต่อกัน สีแรกที่คุณครูจะใช้นะคะ ก็คือสีม่วงนะคะ ตามด้วยสีคราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แล้วก็แดงค่ะ เป็นสีของสายรุ้งเลย ระบายสีเสร็จนะคะ เราก็จะมาพับกันค่ะ พับให้เขาเป็นเหมือนตัวพับเลยนะคะ พับพลิกไปพลิกมาแบบนี้เลยนะคะ พับเสร็จนะคะ เราก็จะมาทากาวกันค่ะ แล้วก็ประกบเข้าหากันแบบนี้เลย ก็จะได้เป็นรูปพัดแล้วแบบนี้เห็นไหม จากนั้นก็นำสายรุ้งที่ได้นะคะ ไปแปะกับตัวกระดาษแข็งที่เราพับไว้เลยแบบนี้เห็นไหม ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการวาดก้อนเมฆแล้วก็พระอาทิตย์สำหรับตกแต่งการ์ดกันค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดออกมาเลยค่ะ แล้วก็มาทำการแปะตกแต่งการ์ดกันเลย คุณครูก็ทำการระบายสีแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมอีกนะคะ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำการเขียนคำอวยพรกันดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของการ์ดที่คุณครูเขียนคำอวยพรเสร็จแล้วนะคะ การ์ดนี้เราสามารถให้เพื่อนผู้ปกครอง หรือว่าอวยพรในโอกาสต่างๆได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำเสร็จกันหรือเปล่า อย่าลืมมาแบ่งปันผลงานกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดซะแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามพร้อมกันนะคะ แต่วันนี้คุณครูมะปางขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ